วันนี้โมโม่อาบน้ำแล้วนะครับ
ไม่ใช่
อาบน้ำแล้วสวัสดีครับ
อ่ะ ลองจับดูไหม สวัสดีครับก่อนนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโมโม่ครับ ผมเป็นแมว ไม่มีขนครับ
คน
ไม่มีขนสักเส้นเลยครับ หนวดก็ไม่มี
มีหนัง
หนวดก็ไม่มี
ว่าให้นะ
อะไรก็ไม่มี
แมวเกาหลี
ว้าว ว้าว หวงตัวซะด้วย หวงตัวซะด้วย
แมวเกาหลี
หวงตัวซะด้วยขอเลขหน่อย ขอเลขหน่อยโมโม่
สิบสอง
ฮะ
สิบสอง
อะไรนะ
สิบสอง
สิบสองหรือสิบสาม สิบสองหรือสิบสาม
สิบสาม
สิบสาม ถูกแน่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ อ้าว สิบสามนะครับทุกคน มีบ้านขายปลา มีบ้านขายตัว
ยี่สิบ
โอ้ยหลายตัวพูด
ยี่สิบ
หลายตัวพูด
ยี่สิบ
สิบสามกับยี่สิบเหรอเหรอโมโม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่เหรอโมโม่
ศูนย์ปี
เอ๊ะ
ศูนย์ปี
โมโม่
มาศูนย์ปี
จะหลับแล้ว
ศูนย์
สบายจริงเชียว จะหลับแล้วครับ อาบน้ำแล้วสบายตัว ดูจะกระเดียม
เด็กๆ
อย่ากวนนะ โมโม่บอก อย่ากวน อย่ากวนนะ
ใช่
อย่ากวนโมโม่ได้ไหม
ไม่ได้
จะกระเดียมดูดูดูขา ตบไหม อ่านั่นเขาโมโหแล้วยูจีนอย่ากวนเขา
จุ๊บจุ๊บไหม
เขาโมโหแล้ว
อืม
เอ๊ะอะไรเอ๊ะ ตบไหม
ตบ
อย่ามาดีดตาเขา
ตบไหม
มาดีดตาเขา
ตบดิตบจริงดิ
จัดการยูจีนไหม เงี้ยวว้ายโมโหแล้วศูนย์แล้วศูนย์แล้วโอ้ไม่ศูนย์ โมโมไม่ศูนย์
ศูนย์ปีเองค่ะ
โมโมอารมณ์ดีโมโมไม่อารมณ์ร้ายโมโมจะแตะแต้มแล้วจะแตะแต้มมันจะหลับแล้วดูดูว่าจะทำให้หลับ
โอเค
เอ๊ นอนสลาลับตาแม่สีก้อน <laughs> นอนหลับแล้วแม่สีแกว่งแม่สีไกว <laughs> หลับแล้วอย่าดึงหางเขาเขาเจ็บ
มันคือมันยังไม่ ยังไม่นอนก็ใช่มันยกอยู่เลย
ไม่ได้ค่ะหลับแล้วเนี่ยเอ้า
ว้าย ตื่นเองเฉย
บอจ้าบอจ้าบอจ้า
ปวดจับปวดจับ
อ่ะบายบายก่อนโมโม่จะนอนแล้วนะคะเอาสวัสดีครับก่อนนั่งสวยๆนั่งสวยๆอุ้ยจีตา
สวัสดีค่ะอีกแล้ว
อ่ะสวัสดีแมวเป้าครับแมวเป้าอ่ะผมเป็นแมวเป้านะครับ สวัสดีครับผมเป็นแมวเป้านะครับ แมวเป้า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 
โอ้ยตังเป็นเงินเด้อ
แมวเป้าแมวน่า
ต้องนั่งแบบเป้า
น่าเซ็งมากเลย
ยี่สิบปี